สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Wanwisa Kluensin นะคะเลขที่36 อยู่รปส22ค่ะ หน่วยงานที่สนใจนะคะจะเป็น หน่วยองค์กรบริหารส่วนตำบลนาเหนือนะคะ ถ้าหากว่าได้มีโอกาสนะคะเป็น ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารโดยหน่วยงานนั้นนะคะ จะนำนวัตกรรมการจัดการทั้ง4ด้านนะคะมาใช้ในหน่วยงานนั้น1นะคะคือ TQM นะคะ จะเป็นการบริหารโดยบริหารคุณภาพโดยรวมนะคะ เป็นการ มีการจัดการ ระบบและการทำและวินัยในการทำงานค่ะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดความเสียหายนะคะและมุ่งสร้างคุณค่าในกระบวนการทำงานทุกงานทุกขั้นตอนนะคะ จะมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาโดย ทุกระดับในองค์กรนะคะจะมีส่วนร่วมด้วยก็จะมีการ พัฒนาและปรับปรุง คุณภาพอย่างต่อเนื่องในทุกด้าน เพื่อให้องค์กรนะคะมีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอค่ะต่อไปจะเป็น benchmarking นะคะมีกระบวนการในการทำงานมีการกระบวนการแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อให้ มี การทำงานที่เข้าใจตรงกันในหน่วยงานนั้นนะคะ แล้วก็อันที่3จะเป็น just in time นะคะ just in time ก็จะเป็นแบบว่า ระบบการผลิตแบบทันเวลานะคะเหมือนกับว่าจะทำให้ เป็นการทำงานในองค์กรที่มีความรวดเร็วมีความถูกต้องและมีความสะดวกและมี คุณภาพในการทำงานในองค์กรนั้นนะคะ อันที่4นะคะจะเป็น5สนะคะ5สคือสสางสสางจะเป็นแบบว่าการแยกแยะของหรือกระบวนการทำงานนั่นเองนะคะจะ ที่จำเป็นและไม่จำเป็นออกไปนะคะต่องานและกำจัดและเคลื่อนย้ายหรือบริจาคออกไปนะคะ สะดวกค่ะสะดวกคือการจัดการวางสิ่งของต่างๆให้เป็น ที่สำคัญเกี่ยวกับงานนะคะให้เป็นระเบียบนะคะเพื่อความสะดวกในการใช้งาน สะอาดนะคะคือการทำความสะอาดนะคะ การทำความสะอาดเครื่องจักรอุปกรณ์และสถานที่ ทำงานเพื่อหาข้อบกพร่องนะคะหรือหาข้อ ความเสียหายของอุปกรณ์ สุข ลักษณะนะคะคือแบบว่าจะเป็นการสร้างมาตรฐานเพื่อให้ทุกคนสามารถทำงานกันได้ค่ะ สร้างนิสัยนะคะเป็นการอบรมให้เข้าใจกันค่ะ โดยรวมของ5สนะคะเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่สามารถประยุกต์ใช้ในสถานที่ทำงานได้ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศสถานที่หน่วยงานราชการโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งในห้องนอนนะคะเพื่อเป็นการจัดระเบียบในห้องทำงานค่ะ เมื่อสถานที่ทำงานนั้นเป็นระเบียบแล้วนะคะ จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ให้กับพนักงานไม่ต้องเสียเวลาค้นหาอุปกรณ์นะคะต่างๆ เวลาเกิด อยากได้อะไรขึ้นมานะคะสามารถจัดการได้ทันทีเลย และเมื่อ เกิดการปฏิบัติซ้ำๆนะคะ เป็นประจำจะส่งเสริมให้มีวินัยนะคะมากขึ้นค่ะ จะช่วยให้ จะถามว่าจะช่วยให้ องค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือคนในองค์กรนะคะ จะ เป็นกันเองมากขึ้น และมีความร่วมมือกันซึ่งกันและกันมากขึ้นทำให้การทำงานนะคะ องค์กรมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ